ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป อี พี ที่แปดสิบหก เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่หนึ่ง หน้าที่แปดสิบหก ข้อที่สี่สิบเอ็ด โดยอาจารย์ต้องมนต์เวท ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือของผู้หญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุมีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุก็มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป แต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้มาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือของหญิงมีเครื่องราดหนึ่ง ของภิกษุไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุก็มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราดหนึ่ง เธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว แต่ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุมีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุก็มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ แต่ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิง มาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือของหญิงมีเครื่องราดหนึ่ง ของภิกษุไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุมีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุก็มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ ไม่ยินดีการถอนออก ไม่ต้องอาบัติ สองมนุสสิตถี สุทธิกะจตุตกะคร่อม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงมาในสำนักภิกษุ แล้วให้คร่อมองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมรรค คือของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุมีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องราด ของภิกษุก็มีเครื่องราดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องราด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราดหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไป ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก